สวัสดีค่ะ พบกับไซร้ซอกบอลอีกเช่นเคยนะคะ เราจะพาไปซุกไซสอดส่องเมสซี่ ลุ้นทำลาย สี่ สถิติฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ลิโอเนล เมสซี่ กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินา มีลุ้นทำลาย สี่ สถิติในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ที่จะเปิดฉากในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ลิโอเนล เมสซี่ ดาวยิงซุปเปอร์สตาร์ดังของปารีสแซงต์แชร์กแมง ก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของอาร์เจนตินา ตั้งแต่ปี สองพันห้า ซึ่งในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เจ้าตัวมีโอกาสทำลายสถิติมากมายเริ่มที่ทำลายสถิติแอสซิสต์มากที่สุดของเปเล่ตำนานทีมชาติบราซิล ที่เคยทำไว้ สิบ ครั้ง โดยสถิติปัจจุบันของเมสซี่แอสซิสต์ไปแล้ว หก ครั้งในเวิลด์คัพ รวมถึงมีโอกาสทำลายสถิติเป็นนักเตะอายุมากที่สุดที่ทำแฮตทริกในทัวร์นาเมนต์นี้ หลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโด กัปตันทีมชาติโปรตุเกสเคยทำไว้ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ด้วยวัย สามสิบสาม ปี หนึ่งร้อยสามสิบ วัน นอกจากนี้ดาวเตะของเปแอสเชได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกไปแล้ว สิบเก้า นัด ยังต้องการอีกเพียงแค่ สาม เกมเพื่อทำลายสถิติเป็นนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาที่ลงเล่นมากที่สุดทำลายสถิติของโลธามันเทอูตำนานของเยอรมันที่ทำไว้ ยี่สิบห้า เกม และเป็นแข้งเพียงรายเดียวที่มีโอกาสทำได้ในปี สองพันยี่สิบสอง อีกทั้งเมสซี่อาจยังเป็นนักเตะที่สวมปลอกแขนกัปตันทีม ลงเล่นในเวิลด์คัพมากที่สุดแทนที่ของดีเอโกมาราโดน่าตำนานของทัพฟ้าขาวที่ทำไว้ สิบหก นัด ถ้าหากเขาได้ลงเล่นทุกนัดและพาทีมไปจนถึงรอบรองชนะเลิศ ซึ่งสถิติปัจจุบันเมสซี่ลงสนามในฐานะกัปตันทีมไปแล้ว สิบสอง นัด ก่อนหน้านี้เมสซี่เคยให้สัมภาษณ์ว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเจ้าตัว และล่าสุดเมสซี่ได้มองหาเส้นทางใหม่หลังแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อย โดยแข้งวัย สามสิบห้า ปี ได้ประกาศก่อตั้งบริษัทลงทุนในกีฬา สื่อและเทคโนโลยีทั่วโลกในชื่อ Playtime Sportech โดยเตรียมตัวที่จะเปิดก่อนช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย หรือต้องการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ